ฮัลโหลเจ้า สวัสดีจากประเทศ Japan วันนี้อากาศดีสดใส ยี่สิบเจ็ด องศา เนื่องด้วยวันนี้หนุ่มน้อยสุดหล่อของเราอยากกินไข่ปลาอิกุระ แล้วหมาม้าก็อยากกินหอยนางรมสดๆ อาหารทะเลสดๆ ต้องมาที่นี่ นากามินาโตะ จังหวัดอิบารากิเคน ประเทศ Japan สูดูสิ หอยลายมันยังไม่ตายเลย ฤดูหอยหรือเปล่าเนี่ย เดินไปทางไหนก็มีแต่หอย หอยสัง โฮตาเตะ อูใหญ่มาก หอยนางรมก็มี ก็มาใหญ่มาก ปลาสำลีทะเลทำน้ำยาป่านะแซ่บ ไอปลาสีแดงเนี่ยปลาไทยทำแทนปลานิลได้ กุ้งหวานก็จัดมาหนึ่งแพ็ค ช่วงนี้ปลาไทยคุโรไดเนี่ยก็จะราคาถูกมาก ตัวใหญ่มาก ไอปลายาวๆเนี่ยปลาทะเลน้ำลึกใช่ป่ะทุกคน เบบี้โฮตาเตะสูก็เอามากินกันเนาะ ฮอกไกโดโฮตาเตะคือถูกมาก